น่ะอยู่ไหนวะ ไหนกันเนี่ยอยู่นอก ได้แล้วหนึ่ง แจ๋วโดนระเบิดด้วย ไหนกันเอ่ย แฮป สมุนไพรอยู่นั่น ไหนวะ เรียบร้อย แตก ที่หนึ่งเรื่อยๆยาวๆไป ครบแล้วทั้งสามครั้ง เรียบร้อยที่หนึ่งยาวๆไป โอ้โหชิบหายแล้วไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วอันนี้ เรียบร้อย เห็นดีครับจังหวะนี้รออะไรล่ะ โคตรคล่องรอบนี้ ไปไหน เย่ ยาวๆไป ที่หนึ่งยาวๆเลยเงี้ยเมียจ๋า ผมก็เป็นเมียหลักเมียหลวง ลบ แตก รอบเนี้ยที่หนึ่งแบบยับยับโอ้โหแล้วแบบทิ้งขาด ผมก็เป็นเมียหลวงพี่ปึ๊บเรียบร้อย ก็อาวุธเต็มอ่ะคิดดูดิ ใครมาทางนี้วะ เรียบร้อย นี่ไง ไหน ไปไหนวะ นี่ แตก สวย อุ้ยเชี่ยคิดมึงจะชกเมียกูเหรอมึงดูซะก่อนว่าเมียกูเก่งแค่ไหน หลบโดนเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วลบลบลบ สวย เก็บฮิว ลบอุ้ยโดน <laughs> คือดาวไม่ทันอุ้ยแต้มห้าร้อยที่ดูดินี่มา มานี่ เป็นแค่ตัวปลอมอ่ะอย่าเป็นแค่ตัวปลอมอย่าขอร้อง อืม โอ้นัวบอกเลยจังหวะนี้นัว นัวมาก ไป จะไปไหนหืม โอ้โห อันดับหนึ่งแบบตลอดกาลบอกเลยเมียกูนี่ ห้าร้อยกว่าแต้มให้ตายเถอะ โหดจริง ทิ้งขาด บอกเลย ไม่ได้สู้กับมือใหม่ด้วยแต่ละคนก็ แรงพันกว่าหมด ไปไหน เยอะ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 หลบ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  หลบไปหลบไปหลบไป ขึ้นมาสิ เรียบร้อย เดี๋ยวจุกเข้าไป ถือปืนพกอย่างนี้แม่งเหนื่อย เอาตัวระเบิดอ่ะ เยอะเยอะเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้ย สวย ลบ ไปละ กระสุนหมด โดน โอ้โหเอ๋ ลบ โอ้โดนเยอะ ไปใครก็ได้ตอนนี้ขอบวกเลย ระเบิดแม่มเลย ที่หนึ่งอยู่ ไปไหนข้างบนเนี่ย เหมือนจะเห็นละ ลบลบลบ อืม อ้าวเสร็จกูแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ปั่น ปั่นเลยปั่นเลย ไปไหน ไปไหน เอาปั่นทุกคน อู้ตายก่อน อย่างนี้ที่หนึ่งอยู่ แต่โดนโดน โดนตีตื้นมาแล้ว โดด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 โอ้โหแม่งท่าช็อตแม่งเยอะจังวะ ทางหน้าแม่ง จะมาฟันกูทำไมเนี่ย เรียบร้อย Welcome to the family son โอ้โห นัวบอกเลยนัวตรงนี้ต้องนัว หมุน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 เอือ ตกมาอยู่ที่สองเฉย ห่างนิดเดียวเอง เรียบร้อย โอ้โหตกอยู่ที่สองนิดเดียว